สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับ จะเป็นเทมเพลต lower third ขึ้นข้อความแบบนี้เลยนะครับ มีหลายรูปแบบให้เพื่อนๆเลือกใช้นะครับ สามารถปรับแต่งเองได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไง มันปรับอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ อันดับแรกมาถึงให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการแตกไฟล์รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมา แล้วก็เอารหัสเนี่ยมาใส่ในนี้ กดตกลง เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ ให้เพื่อนๆทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าที่ลิงก์ตัวนี้นะ แล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ จะมีทั้งหมด สาม ไฟล์นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอไฟล์แบบนี้แล้วเนี่ยให้ไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ มาที่ Premiere Pro นะ ให้เพื่อนๆหาแถบกราฟิกด้านบนนะ หาคำว่ากราฟิก ถ้าเกิดของใครเป็นโปรแกรมเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะอยู่มุมมุมขวานะ เพื่อนๆหา Workspace ที่เป็นกราฟิกนะ มันจะมีให้ปรับ Workspace อยู่มุมขวามือนะ ถ้าเกิดโปรแกรมเวอร์ชันใหม่ๆนะ อ่า แล้วก็ให้เพื่อนเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ย ลากคุมทั้งหมดอย่างนี้นะ แล้วก็ลากมาใส่ในแถบ Essential Graphic ตรงนี้ รอกระพริบปุ๊บ อ่า นี่ครับ มาแล้ว ให้เพื่อนทำการเลื่อนหานะ มันจะชื่อว่า Lower Third วี สามสิบสามจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม นะ เดี๋ยวผมจะลากลงมาที่ไทม์ไลน์ทั้งหมดเลย อ่า ให้เพื่อนดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ อ่า ไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะ มันเป็นไฟล์ โฟร์ เค นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปใช้ในโปรเจกต์ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย มันอาจจะใหญ่ขนาดนี้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลากลงมาเนี่ย มันอาจจะใหญ่ขนาดนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆลากลงมาแล้วเนี่ย แล้วมันใหญ่นะ ให้เพื่อนคลิกขวาหรือลากคุมทั้งหมดก็ได้ ทั้งสามตัวนี้เนี่ย ลากคุมทั้งหมดแล้วก็คลิกขวา เลือก Set to Frame Size นะ กดไปปุ๊บมันก็จะพอดีแบบนี้เลยนะ อ่า แล้วก็วิธีการปรับแก้ไขเนี่ย ให้เพื่อนกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้นะ แล้วมันจะเด้งมาที่แถบ Edit ตรงนี้ ข้อความที่หนึ่งเนี่ย เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ ข้อความที่หนึ่ง พิมพ์ไปตรงนี้ได้เลยนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้พิมพ์นะ เพราะว่าผมก็ไม่ ไม่รู้ว่าจะพิมพ์ว่าอะไรดี อ่า เพื่อนๆก็พิมพ์ไปตรงนี้ มันก็คือข้อความที่หนึ่งตรงนี้นะ นี่ครับ แต่ผมจะเปลี่ยนฟอนต์แล้วกัน เปลี่ยนเป็นฟอนต์นี้ อ่า แล้วก็ปรับขนาดลงหน่อยนึง เอาสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วกัน แล้วก็ลำดับถัดมาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็เปลี่ยนสีได้ สีข้อความเนี่ย เพื่อนๆเปลี่ยนได้นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้วกัน อ่ะ อ่ะ เปลี่ยนสีได้ แล้วก็ตำแหน่งข้อความเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเนี่ย ขึ้นบนลงล่าง อ่ะ ได้หมด แล้วก็อันดับต่อมาครับ จะเป็นข้อความที่สองนะ ข้อความที่สองก็เป็นข้อความเยอะๆตรงนี้เนี่ยแหละ อ่า เปลี่ยนได้ ก็พิมพ์เปลี่ยนไปตรงนี้นะ แต่ผมจะเปลี่ยนแค่ฟอนต์แล้วกัน อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพิมพ์ข้อความอะไรนะ อ่ะ ผมจะเปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์นี้ อ่ะ มัน มันบางไปเหรอ อ่า เอาตัวนี้ โอเคไหม แล้วก็ ปรับขนาดเหลือสักหนึ่งร้อยเอามันบางไปอีกเหรอ อ่ะให้มันหนาหน่อย เออ ประมาณนี้ โอเคไหม โอเคแล้วนะ ถ้าเกิดโอเคแล้วเนี่ย ผมก็จะปรับอะไรอีกอะ ตำแหน่งข้อความอ่ะ เพื่อนๆก็ปรับได้ ตำแหน่งข้อความเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ขึ้นบนลงล่างอะไรเงี้ย สามารถปรับได้หมด อ่า แล้วก็จะมีความห่างบรรทัดนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ามัน มัน บรรทัดแต่ละบรรทัดเนี่ย มันติดกันเกินไปเนี่ย เพื่อนๆสามารถปรับได้ ลองปรับกันดูเนี่ยครับ ถ้าเกิดมันห่างไปชิดไปอย่างเงี้ย ลองปรับกันได้ เดี๋ยวผมจะปรับให้มันแบบพอดีพอดีประมาณนี้แล้วกัน อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ลำดับถัดมาจะมีสีบาร์หนึ่ง สีบาร์สอง สีบาร์หนึ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นสีพื้นหลังอ่ะ เออ สีพื้นหลังของไอตัวบาร์หนึ่งก็คือสีน้ำเงินที่มันเป็นสีน้ำเงินอยู่ตอนนี้ใช่ไหม เปลี่ยนได้ แต่ผมอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็เปลี่ยนไป ใครอยากเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนอ่ะ สี อ่ะ ลองเปลี่ยนดูแค่นี้ แล้วก็สีบาร์สองที่มันเป็นสีขาวอยู่ ผมจะเอาให้มันเป็นสีเขียวแล้วกัน ลองดู อ่า เนี่ยครับ สวยงามเหมือนกัน เออ สีแนวแนวนี้ก็ได้ เพื่อนๆก็ลองปรับเปลี่ยนกันดู แล้วก็มันจะปรับความกว้างได้นะ เนี่ยครับ ความกว้างสามารถปรับได้ อ่า กว้างแคบขนาดไหน ปรับได้ตามใจชอบตามข้อความของเพื่อนๆเลย แล้วก็ความสูงบาร์หนึ่ง บาร์หนึ่งก็คือไอ้สีน้ำเงินตอนนี้ที่มันเป็นสีน้ำเงินอยู่ มันความสูงของมันสามารถปรับได้นิดหน่อยนะ ถ้าเกิดข้อความเพื่อนๆเนี่ยแบบอยากให้มันข้อความตัวใหญ่กว่านี้หน่อย อยากได้หัวข้อใหญ่กว่านี้หน่อยนึง อ่ะ เราก็ลองปรับกันดูเนี่ยครับ อ่า เราก็อาจจะปรับบาร์ให้มันใหญ่สักนิดนึง อะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ความสูงบาร์สองเนี่ยมันก็ยังปรับได้อีกนิดหน่อย อ่า เราก็ลองปรับกันดูประมาณนี้ใช่ไหม แล้วผมจะเลื่อนข้อความลงมาอีกหน่อยนึง อ่า อะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้ ก็คือให้หัวข้อเนี่ยมันใหญ่หน่อย แล้วก็มีข้อความอธิบายข้อความย่อยอะไรประมาณนี้นะ อ่า แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยจะมีเงาสามารถใช้เปิดปิดเอาได้เลย ถ้าเกิดใครอยากได้เงาเนี่ยก็เปิดอย่างเงี้ย เออ พอเราปรับแต่งรูปแบบทั้งหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย ก็จัดตำแหน่งได้เลย จัดตำแหน่งเนี่ยเราใช้จัดตำแหน่งจากตรง Effect Control ตรงนี้นะ ผมจะเลื่อนไว้ด้านล่างหน่อย แล้วก็อาจจะเลื่อนให้กลางหน่อย ถ้าเกิดเราปรับขนาดแล้วเนี่ย ขนาดเนี่ยมันไม่ได้ยึดจากตรงกลางนะ ผมทำให้มันยึดจากซ้ายมือเลื่อนไปขวามือนะ สำหรับขนาด ขนาดความกว้างเนี่ยอย่างเงี้ย ผมยึดจากซ้ายมือให้มันเลื่อนไปทางขวามือนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆทำการเลื่อนแล้วเนี่ย อาจจะขยายหรืออาจจะลดหดมันเข้ามาเนี่ย เพื่อนๆอาจจะจัดให้มันกึ่งกลางยากใช่ไหม เพื่อนๆเปิดตรงนี้ลงมา มันก็จะมี Safe Margin ตรงนี้นี่ เปิดมา เออ แล้วก็เลื่อนให้มันอยู่กึ่งกลางเนี่ย เราดูสังเกตจากขอบตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ให้มันห่างจากขอบด้านนี้เท่าไหร่เนี่ย ขอบด้านนี้ก็ให้มันใกล้ๆเคียงๆกัน มันก็จะได้กึ่งกลางเนี่ยครับ ประมาณนี้ แค่นี้ก็กึ่งกลางแล้ว เออ แล้วเราก็ปิดไป save margin ปึ๊บ อ่า แค่นี้กึ่งกลางเรียบร้อยสวยงาม เป็นการขึ้นแบบ lower third แบบแจ้งข้อมูลข่าวสาร อาจจะขึ้นวิธีการทำวิธีการทำอะไร เอ่อ ขั้นตอนการล้างมือขั้นตอนการตรวจ เอ ที เค ขั้นตอนการสมัครสมาชิก ขั้นตอนอะไร วิธีการทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย อ่า เราพิมพ์ไปหัวข้อ แล้วก็ไอ้ข้อความที่สองตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นหนึ่งข้อที่หนึ่งปึ๊บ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 ข้อที่สองปึ๊บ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 ข้อที่สามอะไรเงี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ เอาว่ากันไป สามารถจัดแต่งปรับแต่งได้หมดเลยนะ เออ แล้วก็พิมพ์ข้อความเสร็จแล้วเนี่ย ขึ้นข้อความมันมันช้าไปเร็วไปเนี่ย เรายืดหดได้อิสระเลยนะ นี่ครับ ยืดหดได้อิสระเลย ตอนเริ่มมาเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ transition มันเนี่ย มันจะเป็นแบบ เป็นการแบบ เหมือนเป็น transition wipe อ่ะ เออ มันจะแบบเป็นการปาดออกมาอย่างเงี้ย เออ อ่า เป็นไง สุดไหมสุดไหม มันอาจจะดูแบบเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่จริงๆ มันก็ มันก็ทำให้มันแบบ เขาเรียกว่าแบบแนว clean and minimal อ่ะ เออ มันแบบ clean and minimal modern อ่ะ <laughs> แนวแนวนี้เลยนะ คือแบบ คือจริงๆ มัน มันอาจจะไม่ต้องใส่อะไรลูกเล่นเยอะแยะมากมายเนี่ย บางคนชอบแบบนี้นะ ชอบแบบแนวแบบ minimal minimal อ่ะ เออ มัน มันไม่ต้องแบบฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับอะไรมากมาย เราอาจจะมาแบบแค่ปาดมาอย่างเงี้ย หลายๆคนก็ชอบแล้ว เออ ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วตอนออกเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ฟึบฟึบฟึบอ่า อะไรอย่างนี้นั่นเอง อ่า อันนี้ตัวที่หนึ่งนะ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นแบบข้อความสองบรรทัดอะไรเงี้ย เออ แต่มันจริงๆมันก็ยังสามารถเนี่ยปรับความสูงของบาร์สองได้นะ อ่ะ เห็นไหม แต่ค่าเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะเป็นแนวแนวนี้ เพื่อนๆก็อาจจะไปทำเป็นข้อความที่สั้นหน่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมอาจจะลองเปลี่ยนฟอนต์ให้ดูแล้วกัน อ่ะ ไอหัวข้อนี่ก็ใช้ฟอนต์นี้ แล้วก็ความสูงบาร์หนึ่งอ่ะ ปรับได้เห็นไหม ความสูงบาร์หนึ่งผมอาจจะขยายให้มันกว้างหน่อย สูงหน่อยอย่างเงี้ย แล้วก็เลื่อนตรงนี้ลงมาหน่อย แล้วก็ไอ้บาร์สองเนี่ยก็เลื่อนลงมาหน่อย เปลี่ยนฟอนต์ คือหลักๆเนี่ยมันการปรับตั้งค่าต่างๆเนี่ยมันปรับค่อนข้างคล้ายๆกันนะ เออ นี่ครับ เป็นไง หรือใครจะพิมพ์เป็นข้อความสองบรรทัดอย่างนี้ก็ได้นะ อ่า แล้วก็ขยายตรงนี้ลงมา อ่า เห็นไหมสองบรรทัดละ ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ความห่างบรรทัดเนี่ยปรับได้ นี่ครับ เป็นไง เออ ก็ลองไปปรับแต่งปรับใช้กันดู transition เข้าก็เป็นประมาณนี้เหมือนกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ย มันเหมือนจะเป็น lower third ที่แบบ จะเป็นแบบบรรทัดเดียวอ่ะ เออ แนวแนวนี้ แล้วก็มีขีดด้านล่างอยู่อย่างนี้ อ่า เดี๋ยวผมเปลี่ยนฟอนต์ให้ดู จะได้แบบเห็นภาพสวยๆหน่อย ฟอนต์สัก อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ ความกว้างเนี่ยเราลองปรับกันดูความกว้างประมาณนี้ใช่ไหมความสูงเนี่ยสามารถปรับได้เนี่ยเห็นไหมแต่จริงๆเนี่ยมันก็สามารถจะพิมพ์ สองสาม บรรทัดได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะพิมพ์เนี่ย เออแต่มันจะแบบเป็นลูกเล่นประมาณนี้ แล้วก็ความห่างบรรทัดก็สามารถปรับได้ เออแต่มันอาจจะไม่ได้แยกสีกันเหมือนตัวนี้นะอ่าผมทำมาไม่ได้ให้มันแยกสีกันอย่างนี้ อย่างนี้มันก็อาจจะเป็นแบบเออแยกสีกันได้ แต่ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะพิมพ์ลงไปเลย ข้อความอะไรก็พิมพ์ลงไปในนี้เลย แล้วไอ้ขีดขาวๆเนี่ยมันก็เหมือนเป็นลูกเล่นของมันนะเออมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็สามารถปรับขนาดเส้นได้นี่ครับ ใครไม่อยากได้เส้นเลยอ่ะก็เลื่อนไปซ้ายสุดอ่ะมันก็ยังมีเส้นเล็กๆ เออมันเป็นลูกเล่นของมันอ่ะเออประมาณนี้ ลูกเล่นของมัน เราจะปรับความสูงยังไงเนี่ยไอ้ขีดขาวๆนี้เนี่ยมันก็จะตามไปด้วยอย่างนี้อ่าเป็นไงพอเราปรับได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราเลื่อนตำแหน่งลงมา ไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการอย่างนี้ก็ได้ อ่าเนี่ยครับแค่นี้เอง สวยงาม นี่ ก็ไปขึ้นข้อความข่าวสารหรือจะไปไว้ด้านบนใช้เป็นแบบ เอ่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เอ่อคลิปนี้ขออภัยด้านนู้นด้านนี้คลิปนี้มีเนื้อหาสิบแปดบวกคลิปนี้อย่างนั้นอย่างนี้คลิปอะไรอย่างเงี้ยไปแจ้งเตือนอะไรอ่ะเราพิมพ์อยากแจ้งข้อมูลข่าวสารอะไรแล้วก็พิมพ์ลงไปแค่นั้นแหละพวก lower third พวกนี้นะผมได้ทำมาค่อนข้างหลายรูปแบบมากๆนะเพื่อนๆไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้นะถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ยไปย้อนดูคลิปเก่าๆของผมได้ผมทำแจกมาเยอะมากๆแล้วถ้าเกิดใครอยากได้รูปแบบอื่นหรือ อยากได้รูปแบบไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาแนะนำผมได้นะถ้าเกิดอยากได้แบบนั้นแบบนี้ไปเจอแบบนั้นแบบนี้มาอย่างเงี้ย แล้วอยากได้เออลองทักมาส่งรูปมาหรือลองตั้งคำถามในกลุ่มก็ได้ว่าผมทำเป็นไหมถ้าผมทำได้เนี่ยหรือเอาลิงก์มาแปะให้ผมดูก็ได้ถ้าเกิดผมทำได้เนี่ยเดี๋ยวไว้ผมจะทำมาแจกอีกในอนาคตแล้วกันนะเออผมก็จะพยายามทำแจกเรื่อยๆแหละสำหรับพวกนี้นะพวกเทมเพลตต่างๆที่ผมพอทำได้นะผมก็จะพยายามทำมาแจกเรื่อยๆในอนาคตนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆทุกคนครับพิมพ์คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยนะว่าคลิปมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนชอบไม่ชอบยังไงอยากแนะนำติชมตรงไหนอยากได้แบบนั้นแบบนี้หรือพิมพ์มาแค่ว่าคลิปของพี่มีประโยชน์มากๆเออชอบมากๆอะไรแค่นั้นผมก็พอใจแล้วนะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะมาทำคลิปสอนอะไรนะครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ